ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko นะวันนี้ผมก็จะมารีวิวจี้รองเท้าโล่ drop นะครับและความสามารถเนี่ยก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คตัวเองโอกาส 45% สร้างแลนด์มาร์คและเคลื่อนย้าย ความสามารถนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหาะเหินเดินอากาศนะครับ และก็เมื่อตกเมืองตัวเองก็โอกาส 50% นะครับชาร์จโล่2ขั้นนะครับก็คือชาร์จโล่รอบแรกก็เป็นครั้งที่1ใช่ปะถ้าตกรอบ2ก็ชาร์จโล่รอบที่2มีโอกาสแค่ 50% เท่านั้นในการแสดงผล สำหรับในจี้ชิ้นนี้เนี่ยผมขอพูดไว้ก่อนว่าเป็นจี้ที่ ดี แต่ว่าก็ยังมีเงื่อนไขของการใช้งานอยู่ตรงที่ว่า เป็นจี้ที่เปอร์เซ็นต์ยังน้อยไป คือเวอร์ชัน dark มันเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านี้นะครับ ส่วนจี้ชิ้นนี้เนี่ย ผมปิดมาในราคา ถ้าจำไม่ผิดนะ 6,700 ป่ะ หรือ 6,500 ว่าจำไม่ได้แหละ ต้องไปดูคลิปที่สุ่มเอาละกัน ก็ถามว่าทำไมถึงทำจี้นี้ ทำไมไม่ทำรองเท้านินจาหรือว่าจี้ใหม่ใช่ไหม ก็คือ ผมนะเป็นสายสะสมจี้แล้วก็การ์ดนะครับ ก็คือพยายามง่ายๆ คือจะพยายามทำทุกเวนแล้วก็ทุกจี้ที่ยังไม่มีนะ ก็คือแบบเอาง่ายๆก็คือแบบเป็นการสะสมไปด้วยในระดับหนึ่ง คือจี้ชิ้นเนี้ยผมก็คืออยากได้มานานแล้ว แต่ก็ไม่เคยได้ตามหามันอย่างจริงจังสักที เพราะแบบพอมันมาใช่ปะแม่งก็มีจี้ที่ดีกว่ามา แล้วผมก็เลยแบบไม่ได้ทำ ก็เลยแบบพลาดมันมาหลายรอบแล้วสำหรับจี้ชิ้นนี้นะครับ แต่ตานี้กูน่าจะโดนเอโรนี่จบเกมแล้วล่ะ เพราะว่าผมไม่มีกันวิกนะครับ ก็ต้อง บอกเลยว่าจี้เราไม่มีของกันอะเราก็ต้องยอมเขาเนาะ เฮ้ยจี้อะไรเนี่ยรองเท้าโรดอปเอ้าเขามีแบบเราเลย เดี๋ยวผมทอยไปที่ 12 ก่อนละกัน โอเค สวยงามนะครับผม ก็ระหว่างเพื่อนๆรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะได้ลงประมาณวันศุกร์นะ ถ้าผม เขาเรียกอะไรนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคลิปนี้น่าจะลงวันศุกร์ 12 แล้วกันลูกพ่อ มันต้องอย่างนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวตกเมืองตัวเองลุ้นห่อเหินเนาะไม่แมวเลยเนี่ยเห็นป่ะอันนี้คือการชาร์จโล่นะ ถามว่าชาร์จโล่ดียังไงใช่ไหมมันก็ทำให้แบบ ศัตรูเนี่ย เวลาศัตรูใช่ป่ะ เอ้ยไม่ใช่ศัตรูดิ เวลาศัตรูถูกแล้วพูดผิด เวลาศัตรูโจมตีเราใช่ป่ะ เราก็สามารถป้องกันด้วยโล่ของเราได้ไง ถูกป่ะ เพราะเรามีเอฟเฟกต์ของโล่ นั่นแหละ เนี่ยเห็นป่ะ นี่คือเขารอดจากการที่เรา คือปกติใช่ปะ เวลาศัตรูเนี่ยมาตกพื้นที่หมอกของเราแบบเนี้ยใช่ปะมันจะต้องโดนเรียกไปตรงหมอกนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าศัตรูมีโล่เนี่ย สามารถป้องกันได้นะครับผมบอกไว้ก่อน อันนี้อาจจะเป็นบางเรื่องที่คนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะโอเค เดี๋ยวผมทอยไปที่ double 12ก่อนแล้วกัน ไอสัตว์ทอย12ออกโหไอ้แค่ มึงก็ให้มันชนะไปเถอะถ้าจะออกอย่างเงี้ย โอ้ย แบบนี้เขาก็ตายดิ เอ้ยไม่ตายดิแต่แม่งเกือบตาย โอ้มันมีโล่นี่ว่าโหเนี่ยมันรอดเพราะมันมีโล่นะเนี่ย กูเกือบแพ้ ยังเธอหน้าถ้าเบิ้ลได้เนี่ยแล้วเหาะ เอ้า แล้วเขาไม่จบกูอะ เอ้า เอโลนี่นายทำอะไร เนี่ยเห็นว่าเมื่อกี้จี้รองเท้า drop เขาออกนะครับเขาเลยกระโดดได้ นี่ไงเดี๋ยวกูช่วยสั่งเคาะให้มึงเอง อีป้าเอโล นะเขามีหมวกป้องกันเราก็ไม่ต้องกลัวนะเราก็กระโดดมาเราแล้วก็ เดี๋ยวเอาป้ายดักไว้ตรงนี้แล้วกัน เขาไม่รอดแล้วนะตอนนี้เพราะว่าคือเขาโดนติดฟองเราก็เท่ากับตุยอันนี้เราชนะแบบค่อนข้างฟุกในระดับหนึ่งนะเพราะว่าที่จริงเมื่อกี้เขาชนะเราได้นะแต่เขากลับ ทิ้งโอกาสนั้นไปเองนะครับ ก็จี้ชิ้นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจี้ที่ดีนะแต่ว่าก็ยัง มีเงื่อนไขในการใช้งานที่ค่อนข้างผมว่ายากอยู่นะโหเจอกับป้าคีมุนแล้วกูจะเอาอะไรไปสู้ โหเซตอะไรวะเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเซตนี้ ใส่ทำไมตุ๊กตาอยู่หลังใช้ได้เลยเหรอวะ ความสามารถอะไรอะเมื่อตกแล้วมาโอกาส 45% จี้ตุ๊กตาอยู่หลังมันมีแบบ dark ป่าวะสงสัยวะ เออวะ น่าสนใจ ตานี้นะถ้าผมเสกเขาเป็นหุ่นได้ผมว่าผมชนะเขาได้อยู่นะสำหรับเจ้าน้องคีมูเนี่ยแต่จริงๆเจอคีมุนก็ต้องแบบ ทำใจในระดับหนึ่งว่าตัวแม่งแบบ ขี้โกงอะ ไม่ค่อยชอบเลยเวลาเจอแม่งนี่หงุดหงิดชิบหาย เอาวะ ยังไงยังไง เฮ้ โอ้โห ขอให้เขามาเล่นอยู่แบบประมาณลายหน้าเราได้ไหมเราจะได้เสกเขานะครับ แบบนี้เราเล่นยากนะถ้าเขาอยู่ไกลเนี่ย คือเราจะไม่สามารถสาบแล้วก็โจมตีเขาได้แม่งจะเล่นวีกุสละเฮ้ย ใจเย็นวัยรุ่น แม่ เฮ้ยใจเย็น12แล้วก็ลูกพ่อ โอเคสวยงามนะครับผม เดี๋ยวมาที่ตรง นี้ละกัน แล้วก็เดี๋ยว12ไปก่อน1 step โอเคเสกหุ่นไร้กาไหม ไม่เสก ไม่เป็นไร แล้วก็เอามาตรงนี้ก่อนแล้วก็เอาไว้ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ลุ้นกลับเมืองโอเคสวยงาม แล้วก็ทอยไปที่ 5 โอเค รูทเกม แล้วเราก็กระโดดมาตรงนี้ปึ๊บ หอเหินเราออกนะครับเราก็กระโดดที่เดิมเลยลุ้นเรียก สวย ถ้าเรา ซองออกเราฆ่าเขาได้เลยโอเคสวยเขาตายแล้วถ้าอย่างนี้ เขาไม่น่ารอดแล้ว อ่ะเรียบร้อยเท่ากับตุยแล้วถ้าอย่างนี้ไม่รอดยังไงก็ไม่รอด เป็นไงรองเท้าได้ชนะเพราะโล่ drop เมื่อกี้เลยนะเพราะว่าเราได้กระโดดอีกครั้งเราเลยได้เรียกศัตรูมานะเนี่ย โล่ drop มันก็ดีอย่างนั้นแหละคือมันเล่นได้กับเอาจริงๆโล่ drop ถือว่าเล่นได้กับหลากหลายตัวละครอยู่นะแต่ว่า เงื่อนไขในการใช้งานก็อย่างที่ผมบอกแม่งต้องตกแรงมาจริงมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกแต่ว่าผมรู้สึกมันยุ่งยากยังไงไม่รู้นะสำหรับจี้ชิ้นนี้แต่คือ รู้นะว่ามันดีอะแต่แบบ เหมือนว่าผมยังมีอะไรที่ยังตะหงิดตะหงิดใจอ๋อถ้าเรื่องตะหงิดใจก็น่าจะคงเป็น เปอร์เซ็นต์ของจี้ชิ้นเนี่ยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์อะมันน้อยไปเว้ยสำหรับผมนะพูดตามตรงเลยคือ มันไม่ได้เยอะขนาดที่แบบ ทำให้เรารู้สึกว่า แม่งเยอะนะแล้วแบบ เราจะต้องแบบ ทำอ่ะคือมันมีเวอร์ชัน dark อ่ะที่แบบเปอร์เซ็นต์เยอะมากกว่าผมเลยรู้สึกว่าอยากจะได้เวอร์ชัน dark มาครอบครองนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับไม่มี หมายถึงว่ามันไม่มาเลหลังเอาง่ายๆคือจี้ dark เนี่ยนานๆทีมันจะกลับมาเลหลังซ้ำนะ ก็เลยแบบ เอาจริงก็อยากได้นะหมายถึงว่ารองเท้า drop แบบเวอร์ชัน dark เพราะเปอร์เซ็นต์อ่ะมัน 50-50 ไง มันเยอะกว่าเดิมอ่ะ 5% มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แต่อันนี้มันคือแบบไอเนี่ยเขาเรียกอะไรว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะ45มันน้อยไปเอาจริง แล้วผมพูดไว้ก่อนกูพูดก็เกือบท้ายคลิปแล้ว พูดไว้ก่อนว่าที่ผมไม่ได้เปิด <coughs> เสียงเกมเนี่ยเพราะว่าผมเคยเปิดเสียงเกมแล้วเสียงเกมเนี่ยมันดังกว่าเสียงพูดผมจนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ก็ถามว่าทำไมผมถึงไม่ ตัดคลิปพูดตามตรงก็คือนั่นแหละผมขี้เกียจแล้วก็ มันเอาจริงมันก็ไม่ได้ตัดนานหรอกแต่ว่าผม แค่ขี้เกียจเฉยๆก็เลยแบบไม่ได้ทำนะ พูดตามตรงเลยว่านั่นแหละครับไม่อ้อมค้อมครับกู เพราะมันคือความจริงไงถ้าเราขี้เกียจเราก็บอกขี้เกียจ ไง จะไปบอกว่าไม่ขี้เกียจไม่ได้ โอ้โหหมอกแม่งทำลายป้ายเรา เขาน่าจะฆ่าเราได้ด้วยการทอย12นะ คือผมเล่นยากมากตอนนี้ผมบอกเลย สู้เขาไม่น่าได้จี้เขาดีเกินพูดตามตรง เนี่ยถ้าโดนเสกคือจบเลยนะชีวิตเนี่ย โอเคถือว่าสวยที่ skill เขาไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราทอยไปที่ double 12แล้วกัน โอเคสวยงาม โอเคตกเมืองตัวเองชาโลโอเคสวยแล้วก็เอามาไว้ที่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราทอย12หน้านะครับ โอ้โหไม่ออกว่ะ โอเคไม่เป็นไร แล้วเราก็กระโดดกลับไปที่เมืองของตัวเองครับแล้วก็ลุ้นเหาะเหินอ้าวเหาะเหินไม่ออกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยได้ชาร์จโล่อยู่เขาได้ทอยหลังเหรอเขาน่าจะต้องทอยหน้านะ เพราะว่าเขาทอยหลังเขาจะต้องเสีย skill 1ครั้งนะครับ นั่นไง กูว่าแล้ว กูโดนแน่ โอเคดีโอ้ยเขามีหุ่นไลกาปะไม่มีโอเคถือว่าสวยอยู่ ยังไหวอยู่โอ้12หน้าเหรอเขาต้องเสียโล่1ครั้งเลยนะ คุ้มค่างั้นหรือเจ้าอนูบิสที่จะแลกโล่กับข้าอย่างนั้นหรือ หือเรียบร้อยเขากระโดดนี่เขามีโอกาสที่จะเสียโล่อีกครั้ง โอเคเขาได้ทอยหน้าเขาต้องทอย9ถ้าเป็นผมนะ ผมจะต้องทอย9ใช่ แล้วก็ดูด1ครั้งต้องลุ้นให้เขาอย่าออก skill เยอะ เพราะไม่งั้นเราจะโดนโจมตีโอเคโดนโจมตีแค่ครั้งเดียวถือว่าสวย เดี๋ยวผมต้องทอยไปที่10ก่อนนะครับ ขอเบิ้ลได้ไหมถ้าไม่เบิ้ลนี่เราจะโดนโจมตีเยอะแน่นอน นั่นไงชิบหายแล้วกู โอเคกลับเมืองเราออก โอเคกระโดดมานี่ไม่เป็นไรได้อยู่ แต่เขาน่าจะกระโดดหน้าหลังอ๋อหลังนี่เอ๊ะหน้าก็ได้เหรอวะ เบิ้ล2ได้ กูนี่น่าจะเกลียวนะ มีหมวกเกี้ยวอยู่ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว หมวกเกี้ยวเรา60เปอร์กลัวอะไร ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกครับน้อง ยังไง2เหรอกับหลังแล้วก็เรียกกูถ้าเรียกอะฆ่าผมได้อยู่ เพราะว่าผมมีหมวกเกี้ยวอ้าวไม่ออกแล้วชิบหายแล้วกู โอเคไม่เป็นไรมีป้องกันอยู่ เป็นไงไอ้ป้องกัน20เปอร์นี่ถือว่าดีมากเลยนะ รู้สึกว่าเป็นจี้ที่ไม่ใช่จี้ option ที่มีแบบได้ใช้ผลงานเรื่อยๆโอ้โหกูตายแล้วเนี่ย สิ้นกูบอกเลย โอเคโดนเรียก อย่าเพิ่ง ถอดใจ แม่งเอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ถ้าไม่โดนเรียกอะ ยังพอแก้เกมได้อยู่ ลุ้นต้องลุ้นต้องลุ้นต้องลุ้นหน่อยอะตอนนี้ ทอย3ออก5ไปโอเค เรียกออก ลุ้นชาร์โลโอเคแล้วก็ห่อเหินเราออกนะครับ ก็เดี๋ยวผมต้องกระโดดไปที่ฝั่งของตัวเองว่ะ ถ้าไปอยู่ตรงเขาเดี๋ยวโดนเล่นแน่นอนเลย ลุ้นโอ้โหให้แม่งทอยกลับหลังออกเชี่ยแบบนี้กูก็โดนดิวะ ต้องลุ้นให้เขาอย่าตกเมืองตัวเองนะแล้วก็อย่าให้เขาสร้างโอเคถือว่าสวย ถือว่าเกมยังพอเป็นใจให้เราบ้างเบิ้ล1ไปก่อนเบิ้ล1เฮียอะไรนะทอย1นี่เอ้า ชิบหายแล้วกู โอเครอดอยู่รอดอยู่ โอเคเขาตกเมืองเราอย่างนี้20 ล้านโอ้โหกูฆ่ามันชาติไหนตายวะเนี่ย เฮีย ไปฆ่าตัวตายยังสดีกว่า2ไปก่อนลูกพ่อ ออก3ถือว่าไม่แย่อย่างน้อยเพิ่มให้เมืองตัวเองแพงก่อนจะได้แบบ อุ้ยเชี่ยคูณ80ถ้าเราทำให้เขาตกเมืองเราได้นี่เราก็พลิกได้อยู่นะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย สิ้น ไม่น่ารอดแหละ เขาน่าจะฆ่าเรา แบบ 100% โอ้โห เชี่ยไม่เอาจริง เรียบร้อยตายไม่น่ารอดโอ้ยหมวกเกี้ยวยังช่วยวะ เรียบร้อยแกรก นี่ก็ถือว่ายื้อมาได้ในระดับหนึ่งนะสำหรับ จี้ชิ้นนี้ก็ช่วยอยู่ในระดับหนึ่งอะเพราะว่ามีโล่ทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้น ก็สำหรับการรีวิวจี้เจ้าเรือก็แย่แหละรองเท้าโล่ดรอปก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ